ของเธอ หัวใจฉันเป็นของเธอ ความรักฉันเป็นของเธอ ไม่ว่าจะวันไหน
คุณหญิงไม่น่ารีบกลับเลย จะเห็นความดีของคุณนายอุ่นเรือน
ถ้าฉันไม่กลับมาก่อน ก็คงไม่รู้ความจริง ใช่ไหมนางจวนนายสมาน
<laughs> นี่กลับมาญาติคงจะหายดีแล้วสิ เออกลับไปพักผ่อนเถอะเดินทางมาเหนื่อยๆฉันก็จะไปพักเหมือนกัน
พวกแกสองคนไปพักได้ แต่คุณชายต้องอยู่เคลียร์กับฉันก่อนนะคะ
ขอบคุณค่ะ ถ้ามีความเคลื่อนไหวอะไรภายในบ้านหลังนี้ พวกแกจะต้องคาบข่าวไปบอกนั้นทันที ขอบคุณค่ะค่ะ
ต่อไปนางควันไฟก็หมดสิทธิ์ใกล้ชิดคุณหญิงป้าอีกแล้วอะค่ะ
<laughs> ตามแม่มา
คุณแม่จะไปทำอะไรช่วยๆอีกแล้วใช่ไหมล่ะคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ถูกต้องแน่นอนค่ะ
ทำไมคุณชายต้องวางแผนช่วยเหลือนางขวัญข้าวมันด้วยคะ
ก็ผมอยากให้คุณหญิงได้เห็นตัวตนที่แท้จริงของหนูขวัญข้าว แล้วคุณหญิงก็เห็นแล้วเนี่ยและยอมรับว่าหนูขวัญข้าวเป็นคนดี
ไม่ค่ะ ฉันถือว่ามันสมรู้ร่วมคิด นิสัยหลอกลวง
แต่ผมเป็นคนบอกให้หนูขวัญข้าวทำตามแผนผม คุณจะไปโกรธเธอเลย
คุณชายเลิกเข้าข้างมันสักทีได้ไหมคะ
ก็เขาเป็นคนดีนี่ครับ คุณนายอุ่นเรือนก็เป็นคนดีถึงแม้จะปากร้ายแต่ก็ใจดี ผมไม่เคยเห็นผู้หญิงคนไหนที่จริงใจแล้วก็แสนดีอย่างนี้มาก่อนเลย
คุณชาย คุณชายกำลังชมผู้หญิงคนอื่นต่อหน้าภรรยาตัวเองนะคะเนี่ย คุณชายคิดอะไรกับมันกันแน่คะเนี่ย
นี่มันจะไปกันใหญ่แล้วเนี่ย เอาไว้ให้คุณมีเหตุผล เราค่อยมาคุยกัน
คุณชาย
สัญญาณการนอกใจได้เริ่มต้นขึ้นแล้วค่ะคุณหญิงพี่ขอ
เธอพูดอะไรอ่ะ
พอคุณหญิงพี่เริ่มซักคุณชายก็ชิ่งหนี
คุณชายเหนื่อยต้องการพักผ่อนก็เท่านั้น
เอาแน่ได้ที่ไหนล่ะคะ คุณชายออกโรงเชียร์นางควันไฟ อ่านไม่ได้ชอบนางควันไฟ
เธอหมายถึงอะไร
แต่ปลื้มคุณนายอุ่นเรือน
แล้วถ้าถามว่าทำไมนะถึงอยากดองกับคุณนายอุ่นเรือน
เพราะอยากเอาคุณนายอุ่นเรือนทำเมีย
ไม่จริง คุณชายไม่ใช่คนเจ้าชู้ เขายังรักแล้วก็ห่วงใยฉัน
เวลาเปลี่ยนใจคนเปลี่ยน
คุณชายไม่มีวันนอกใจฉันเด็ดขาด พวกเธอพูดอะไรกันเนี่ยไม่เห็นน่าฟังเลยฉันไปพักผ่อนละ
คุณแม่คะคุณหญิงป้าไม่เห็นจะเชื่อที่เราพูดเลยนี่คะ
ไม่ต้องห่วงตอนนี้อาจจะยังไม่เชื่อแต่ในใจน่ะร้อนรุ่ม เฮ้ย แม่มั่นใจว่าผู้หญิงเกินหนึ่งล้านคนนะทนไม่ไหวแล้วนะถ้ามีใครมาเป่าหูว่าผัวตัวเองคิดนอกใจ
ว้าวเรื่องชั่วๆคิดได้คิดดีเก่งๆอะค่ะ
ชมคุณแม่เหรอคะคุณลูกค่ะ
ชมสิคะคุณแม่ค่ะ สมองคุณแม่เนี่ยมีแต่เรื่องชั่วๆนะคะ
คุณแม่ว่าเลิกชมคุณแม่ก็ได้นะคะคุณลูกค่ะ
แต่คุณแม่เก่งจริงนะคะ
คุณชายคะ ฉันถามจริงๆอ่ะ คุณคิดอะไรกันนังนั่นหรือเปล่า ว่าไงล่ะคะ อ้าว หายไปไหนเนี่ย คุณชาย คุณชายคะ คุณชายคะ คุณชายคะคุณชาย คุณชายอยู่ที่ไหนคะเนี่ย
คุณชายไปหานางอุ่นเรือนค่ะ
คุณชายไปหานางอุ่นเรือนค่ะ
ไม่จริงฉันไม่เชื่อ
ลองทบทวนดูสิคะที่ผ่านมาคุณชายชื่นชมอะไรไว้บ้าง
สวยมากครับ สวยไม่แพ้คนร้อยเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้โหอาหารหอมน่าทานครับหน้าตาก็สวยเหมือนคนทำครับ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ คุณชายไม่ใช่ผู้ชายหลายใจ
จะโมกลุ้มใจไปทำไมคะบุกค่ะ ตามไปพิสูจน์ความจริง
เป็นบุญของนางพรนะคะคุณนาย
มาทำไม
เออผม ผมเอามาให้ครับ
ดอกกุหลาบโรแมนติกจัง คิดอะไรเปล่าคะเนี้ย
ตบปากสามที ใส่หัวออกไป
เอาค่ะ โอ้โหโอ้โห ดอกอุ้ยค่ะ
มีเรื่องอะไรว่ามา
ผมมาขอโทษเรื่องเมื่อวานที่ภรรยาผมเสียมารยาทนะครับ
ไม่ต้องพูด ฉันลืมหมดละ
คุณไม่โกรธ ไม่ถือสาเอาความเหรอครับ
ถือไปก็ปวดหัว อย่าถือคนบ้าอย่าว่าคนเมา
นางอุ่นเรือนมันต้องเมาคุณหญิงพี่แน่ๆค่ะ คุณหญิงป้า
อะไร
รองเท้าคุณชาย ฉันจำได้ค่ะ
กลิ่นนี้ใช่เลยค่ะ
คุณชาย เลยค่ะ
เสร็จเรื่องก็ไปได้แล้ว ฉันไม่อยากโดนเมียคุณมาฉีกอก
รับกระเช้าแทนคำขอโทษด้วยนะครับ
โอ๊ย
ประคองกอดกัน
ฉันขอโทษค่ะ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมเก็บให้
ฉันเก็บเองดีกว่าค่ะ
จับไม้จับมือต่อไปก็คงจับ
พอแล้ว
อุ้ย ยังไม่ระเบิด อย่าพูดเป็นลางสิ
ขืนลุงไปช้ารับรองว่าบ้านระเบิดตูมตูม
นางแพทย์สยา
คุณหญิง
อย่าไปยุ่งกับสามีฉันนะ
คุณหญิงกำลังเข้าใจผิดนะครับ
เลิกแก้ตัวเถอะค่ะ
พวกคุณมาทำไม
มาเป็นพยานจับนางเมียน้อย
ถอนคำพูดนะนางหน้าใหญ่ไร้สมอง
คุณด่าดังค่ะ
เออ ทุกคนกำลังเข้าใจผิดนะครับเรื่องก็คือมัน
คุณชายนอกใจฉัน
ประคองกอด
แล้วก็จับมือ
ถ้าเรามาช้ากว่านี้อีกนิดนึง คงจะจับอะไรต่อมีอะไรค่ะ
แกพูดมานะว่าจับอะไร
หัวเข่ามั้ง
อย่างนี้ต้องโดนเข่าลอย
ช่วยด้วยค่ะคุณหญิงพี่
เลิกก้าวร้าวสักที ยอมรับมาเถอะว่าหล่อนเนี่ยคิดจะแย่งคุณชายไปจากฉัน
ฉันไม่ใช่พวกหน้าหนาหน้าด้านคิดแย่งผู้ชายของใคร
ฉันรู้นะ ผัวหล่อนตายเป็นม่ายมาตั้งหลายปีคงเหงาใจ หาใครไม่ได้ก็เลยมาล่อลวงสามีฉัน
ไม่จริงค่ะ แม่ขวัญไม่ได้คิดอย่างนั้นนะคะ
ไม่ต้องมาแก้ตัวแทนแม่เธอ เธอคงเป็นคนวางแผนทั้งหมด เพราะรู้ว่าฉันไม่ยอมรับเธอเป็นสะใภ้ถึงได้ใช้แม่เป็นเครื่องมือ หวังแย่งชิงคุณชายเพื่อที่จะรวบรัดตัดตอนเอาทั้งพ่อทั้งโลก
หญิงคิดได้ยังไง
พิษรักแรงหึงไงคะ เสียทองท่วมหัวไม่ยอมเสียผัว
ให้แม่ไม่
มารผจญบุกมาบ้านแต่เช้า วันนี้ฉันคงซวยไปทั้งวัน ไป ออกจากบ้านฉันไปได้ละ
อย่ามาตีหน้าซื่อไขสือทำเป็นไล่ ยอมรับมาซะดีๆว่าคิดอะไรกับสามีฉัน
ไม่คิด หน้าอย่างนี้ฉันไม่เอามาทำผัวหรอก
ผมแย่ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ไม่แย่หรอกค่ะแต่ปล่อยให้เมียข่มอยู่ได้ไร้น้ำยาคุณนายเนี่ยเขาชอบพวกกล้าได้กล้าเสียใจนักเลงค่ะ
หนังพี่กุล
ตบปากสามทีแล้วก็ใส่หัวไป
วันนี้เป็นวันพระฉันไม่อยากตบตีกับใครได้โปรดเถอะค่ะ ออกจากบ้านฉันไปได้ละ
ฉันยังไม่กลับ จนกว่าเธอจะสารภาพว่าตั้งใจจับคุณชาย
ไม่จริง
แต่เชิงชาย
ผมเป็นผัวคุณนายอุ่นเรือน
ผัวคุณนายอุ่นเรือน
ให้ท้อนะรัก ให้ถอยนะรักไม่มี